Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย อี พี นะครับผมเป็นคิวของ Toyota นะฮะ นั่นก็คือ Toyota Yaris สองพันยี่สิบสาม Minor Change Version ยุโรปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลทั้งหมดของ Toyota Yaris สองพันยี่สิบสาม ใหม่นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป Toyota Yaris สองพันยี่สิบสาม รุ่น Minor Change นะฮะ ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ยุโรปนะครับ เพิ่มทางเลือกด้วยขุมพลัง Hybrid หนึ่งสามศูนย์ ที่ปรับจูนเพิ่มกำลังสูงสุดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า พร้อมเพิ่มฟังก์ชันอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ เอ ที นะครับ หรือ Over the Air เป็นครั้งแรก Toyota Yaris Hybrid รุ่นปรับโฉมที่เพิ่งเปิดตัวในยุโรปดังกล่าวนะฮะ ถูกเพิ่มตัวเลือกให้กับผู้ที่ชื่นชอบความแรงและขุมพลัง Hybrid หนึ่งสามศูนย์ ใหม่ล่าสุด วางจำหน่ายควบคู่ไปกับขุมพลัง Hybrid หนึ่งหนึ่งห้า เดิม โดยยังคงใช้พื้นฐานของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่ได้มีการปรับจูนซอฟต์แวร์ของกล่อง พี ซี ยู หรือ Power Control Unit นะครับ ควบคู่ไปกับการเพิ่มพละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงยิ่งขึ้น ส่งผลให้มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า ซึ่งเดิมนะครับกำลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร เดิมนะครับแรงบิดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร Toyota Yaris Hybrid หนึ่งสามศูนย์ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาเพียง เก้าจุดสอง วินาที ลดลงจากรุ่นเดิมประมาณครึ่งวินาที และยังมีอัตราเร่งแซง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ลดเหลือ เจ็ดจุดห้า วินาที ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกได้ถึงพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นในทุกย่านความเร็ว แลกกับอัตราปล่อยคาร์บอนที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ Toyota เนี่ยก็ระบุว่า Yaris Hybrid ใหม่ มีอัตราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพียง เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบหก กรัมต่อกิโลเมตร ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งระดับเดียวกันนะฮะ นอกจากนี้นะฮะ Toyota Yaris ใหม่ยังมีการปรับปรุงระบบความปลอดภัยขั้นสูง Toyota T-Mate หรือ Toyota Safety Sense ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Toyota T-Mate นะฮะ พร้อมทั้งฟีเจอร์อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ Over the Air ช่วยให้เจ้าของรถสามารถอัปเดตระบบมัลติมีเดียและ Toyota Safety Sense โดยไม่จำเป็นต้องนำรถเข้าศูนย์บริการเสมอไปนะฮะ ในขณะที่ระบบ Toyota Safety Sense นะผมก็ได้มีการติดตั้งกล้องและเรดาร์ที่สามารถตรวจจับได้ไกลและกว้างยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ส่งผลให้ระบบป้องกันการชนด้านหน้า Pre-Collision System หรือ พี ซี เอส สามารถตรวจจับรถคันที่วิ่งสวนมาได้ เพิ่มด้วยฟังก์ชัน Proactive Driving Assist หรือ พี ดี เอ ซึ่งเป็นระบบใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ช่วยลดความเร็วโดยอัตโนมัติ เมื่อรถเคลื่อนที่เข้าใกล้รถคันหน้า ในช่วงจังหวะที่ผู้ขับขี่ปล่อยเท้าออกจากคันเร่ง และระบบ Steering Assist ช่วยบังคับพวงมาลัยเพื่อให้สามารถเข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบ Emergency Driving Stop System หรือ อี ดี เอส เอส อันนี้ก็เป็นระบบใหม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยกรณีผู้ขับขี่หมดสติ โดยหากระบบตรวจจับได้ว่า ผู้ขับขี่ไม่มีการตอบสนองทั้งคันเร่งและพวงมาลัยเป็นระยะเวลาหนึ่ง ระบบจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่ได้รับทราบ และหากยังไม่รับการตอบสนองอีก รถจะค่อยๆชะลอความเร็วและหยุดรถโดยอัตโนมัติ ควบคู่ไปกับการเปิดไฟฉุกเฉิน และปลดล็อกประตูเพื่อรับความช่วยเหลือต่อไป นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Toyota Yaris Hybrid หนึ่งสามศูนย์ ใหม่นะครับที่เปิดตัวไปแล้วที่ยุโรปนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับผมยังไม่จำหน่ายนะครับ มีแค่ให้ pre-order แล้วก็จองเท่านั้นนะฮะ ส่วนในประเทศไทยนะครับ อันนี้ไม่มีข้อมูลนะครับว่า Toyota Yaris Minor Change เนี่ยจะออกมาหน้าตาเหมือนเวอร์ชันยุโรปหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย